น้องเอ้ย
สองคนกับลูกก็บ่อยากอยู่ไกลปานใดเนาะแบบเป็นหยังมาก็ยังสิอุ้มลูกแล่นมาเอื้อยหาน้องก็ยาก
แม่นอยู่แม่น
โดย
อีกนะ
อันนี้ก็อาศัยพี่ใส่น้องนำเนาะ
แม่น แม่น
โดย
คันอยู่ใกล้เพิ่นก็จะได้ต่อเอาไผเพิ่นมาใช้นำแบบนี้หั้นนะ
โอ
โอ้ก็แม่น้เนาะเรื่องไผ
โดยโดยโดย
คิดอยู่ตัวนี้อีก
อีกเนาะ
แม่น
อะนะบัดเจ้าสิเอาเงินเข้าไผก็บ่มีเงินบ่มีหั้น
โดย
อืมโดยโดย
นะ ไผมีแต่บ่มีเงินหั้นนะ
เวลาสั่งเฮือนเราก็จะได้อาศัยไพ่น้ำพี่น้ำน้องเนาะเพราะว่าการสั่งเฮือนก็ต้องใช้ได้ใช้
แม่น
แม่นแล้ว
ผ้าเหมือนกันเนาะ
แม่น
ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อโคหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เนาะพ่อน้องโคหน้าก็มาบรรยากาศก็อยากมืดๆน้อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่อยค่ำลงแดงเนาะเพราะว่ามื้อนี้อาจสิมาค่ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหาทางน้องจอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มา รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทาง หลวงพี่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีเงินมามอบหมายให้ทางน้องจอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องหรือว่าขนมนมเนยเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็พอน้องคนหน้าก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาทางน้องพลอยสาววาสนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มา สอบถามน้องจอยแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาสัมภาษณ์น้องจอยเนาะเพราะว่าเพิ่น ไล่เป็นที่ดิน ปลูกเรือนปลูกซ่านแล้วบ่เนาะน้องจอยนี่เนาะหรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เนาะทางทีมงานเฮาก็ได้เข้ามาโอ้ลมกับน้องจอยก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่อย ว่ากันไปเนาะโดยไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดบ้านของน้องจอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดยเฮาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โดย
โดยสบายดีน้องพลอยโดยสบายดี
โดยสบายดี โดย
น้องว่าสบายดี
โดยกระทั่งพ่อน้อง
โ
สบายดี
โคนาเนาะโดยสบายดี
ดย มากัน
สบายดีน้อง
โดยสบายดี
คือเก่าพ่อแม่พี่น้องไอ้มาครบทีมเนาะ
โดย
ทีมงานเก่า
มื้อนี้ก็มาฮอดจอดถึงเรียกเป็นที่เรียบร้อยน้องพลอยเอ๋ไปทักทายสบายดีน้องจอยเพิ่นโดยสบายดีเด้อโดยสีบายดีน้องจอยนำเนาะ
โดยสิเข้าหาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะ โดยสบายด โดยสบายดีเอ้ยจอย
ดีสาวจอย
สวัสดี
เป็นจังใดมื้อนี้
มาแต่เกี่ยวข้าว
มาแต่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
มาจะเกี่ยวข้าวคือเก่า
โดยมา
เกี่ยวคู่มือ
เพราะว่า
แต่เกี่ยว
เข่า
ยามเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวคุมื้อ
ข้าวเนาะ โอ
ยาม้เกี่ยวข้าวแล้วไปเกี่ยวข้าว
โดยไปเกี่ยวข้าวคู่มือเนาะ
ยามเก็บยามเกี่ยวเนาะ
โดยเป็นจังไดน้องจอยที่ดินที่รอนที่หาน่ะไร่นะบ่
ได้แล้วบอกคน
บ่ได้แล้ว
โอ้ไร่แล้ว
ดินเอื้อยเพิ่นนี่แหละถามเพิ่น
ดินเอื้อยบ่
แม่น โอ้ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่า
โอ้ถามเจ้าถามเอื้อยแล้ว
มันหาบ่ได้แถวกลางบ้านเพิ่นก็เลยขอเอื้อยน้องขอเพิ่นนำใกล้ๆว่า
โอ้โดย
โดยโดย
แบ่งปันให้อยู่ได้บ่ อิหยังประมาณนี้นะ
โอ
เพิ่นก็เล้ย ว่าโอเคว่าให้ก็ให้เพิ่นก็เลยว่า
โอเคติ ด้านหน้าบ่หรือว่าทางหน้าหรือทางดังน้องจอย
ทางหลังพุ่นแหละหลังหมู่พุ่นแหละ
โอ้ทางดังเนาะ
หลังบ้านเนาะ
หลังบ้านบ่เป็นหยัง
<laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะน้องจอยเนาะ ขอให้มีบ่อนอยู่บ่อนซนเนาะ
บ่เป็นหยังขอให้มีบ่อนอยู่บ่อนซนบ่อนเซาก็พอแล้วอยู่ไสก็
โดย
โดย
อย่า
โอ้โดย
ก็เพิ่นเว้าราคามาแล้วบ่น้องจอย
เพิ่นเว้ามาแล้วเพิ่นอยากได้60,000แล้วก็เพิ่นว่าขอลงอีกจักหน่อยได้บ่เขาว่า
โอ้เจ้าต่อเพิ่น
เพิ่นต่อว่าถ้าว่าย้านเพิ่นเว้าแพงไปถ้าว่าเพิ่นต่ออิหยังสิได้บ่เพิ่นก็เลยว่าคัน ถ้าเป็นน้องนุ่งตัวเองก็สิได้วาง50,000อิหยังประมาณนี้
โอ
โอ
เพิ่นเว้าหั้นนะ
้โดย้ 50,000เนาะ
โดย 50,000 เนาะ
แม่น แม่น
ลง ก็น้องจอยได้เทกวัดเบิ่งนะบ่หรือว่าจั่งใดยังบ่ได้เทกเบิ่งบ่
ยังบ่ได้แทก
อืม
กะบ่เป็นก็สิว่าสิใช้ยังบ่รู้จัก
แต่ เบิ่งที่แล้วบ่เอ่ย
ก็เบิ่งอยู่ก็พออยู่ได้
เบิ่งแล้ว
ก็กว้างเติบเนาะ
อืม
ก็กว้างเติบ
น้องจอยก็กะว่าสิอยู่ได้ได้จังอันนั้นเนาะ
แม่นกะว่าอยู่ได้อยู่
กะว่าอยู่ได้อยู่บ่
มันก็บ่ได้อึดอัดหยังบ่เอ่ยเป็นหม้อง
ก็กะยังอยู่ได้
ก็บ่ได้แบบแต่ย่าน
โดย
บ่
ปานใดเนาะ
ทางหลังเฮือนเขาแหละแต่เป็นดินของเขาอะนะ
โอ
โดย
ก็เลยขอ้เพิ่นหั้นนะ
โดย
โดย
ก็พอดีอยู่ใกล้เอื้อยใกล้น้องเลยเนาะ
แม่น
โดย
อ่า
มันหาบ่ได้เด้อยากได้กลางบ้านก็บ่มีหั้นนะ
แม่น
หาได้ก็มัน
คนที่ขายให้เนี่ยเป็นญาติ
แพงเนาะ
แพงขึ้น
กันบ่
ก็สิแพงกว่านี้
กว่าเก่าเนาะ
น้องจอย
เพื่อนในหมู่ก็
แหล้วเนาะหาได้ก็เนาะ
เป็นญาต
บ่ขายได้เป็นแสนสองแสินเนาะว่ะ
ทางแม่
โดย
โอ้ญาติทางแม่
หยังประมาณนี้เขาก็บ่ได้ทิ่มบ่ได้ป้าดอกเขาก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานแต่ว่าเขาก็บ่มีแบบ
โอ้ โดย
พอสิช่วยเหลือเฮาอิหยังนะ
โอ้ญาติทางแม่เนาะ
แม่น
โดยโดย
โดยเป็นญาติทั้งแม่
เพิ่นก็ได้เบิ่งได้แยงยามเขาเจ็บ
โดย
ก็เบิ่งได้ซำนี้แหละเพิ่นก็ได้
เป็นเอ็นอุ่นหั้นนะเพิ่นก็เบิ่งได้
แม่น
คือเห็นแล้วมันก็บ่มีข้อยก็ได้
ส่ำนี้
โดย
ได้ลูกเอ้ยน้องว่าอยากได้แล้วก็แบ่งให้
แม่นอยู่เนาะ
เบิ่งซำเบิ่งได้เนาะ
พอได้ต่อได้เติมไปเล็กน้อยนะลูก
แม่น
โดย ก็น้องจอยก็มักถ้าว่าที่สิเอาที่บ่อนคักๆนี่มันก็แพงเนาะ
พอได้
แพงหลายแสน
คือว่านะ
เป็นแสน
เนาะ
หมู่จะ
แม่น
ขึ้นไป
เอาก็แบบนี้เขาบ่ขายให้เจ้าแล้ว
โดย
แม่น
ส่ำปลูกเฮือนนี่ก็ได้เป็นแสนเขาสิเอาแคน
โดย
โดย
คือแคนทางน่ะเป็นแสนสองแสนแบบนี้
แบบหน้าทางอิหยังอะเนาะ
พอลมเฮือนนี่ก็
แม่น
แม่น
เป็นแสนสองแสน
ที่ว่าที่ดินในการลุกบ่คือว่าได้ถมดินหลายอยู่บ่
ได้ถมบ่น้องจอย
ถมก่อนแหละ
ก็ได้
อื
ถมดินก่อน
ถมเนาะ
ถมให้มัน
แม่นเพราะว่ามัน
ม
ช่ำมันจะโตเก่า
อยู่ทางหลังหมู่เนาะก็สิว่าแล้วก็
โดย อยู่ทางดังหมู่เนาะ
อยู่ทางหลังหมู่แบบเป็นดินแบบลุบอิหยังประมาณนี้นะ
อ
กระทบเป็นที่เรียบื
ก็ต้องได้ถม
ม
ร้อยแล้วบ่
ก็บ่ได้ถมแล้ว
ยังบ่ทันได้ถม
ก็ยังบ่ได้ซื้อเนาะน้องพลอยเนาะ
แม่นแล้วเราบ่ได้ซื้อแล้วเขาก็
อืมโดย
เขาซื้อแล้วเขาจะถมเนาะ
ถ้าเราซื้อเราก็ได้ถมเอาเองอิหยังประมาณนี้
เออตกลงเรียบร้อยแล้วก็ว่านั่นแหละ
โดย
โดยโดย
ขายให้เขาแล้วก็ให้เขาถมอันนี้
โดย
เขาถมเอา
โดยโดย
อันนี้ผู้นี้ว่าผู้ขาย
โดย
โดยสบาย
แม่
ผู้นี้แหละเอื้อยเอื้อยเพิ่น
ดีเนาะผู้ขายเจ้าของโอ้เอื้อยเนาะ
เอื้อย
โดยโดย
ลูกของป้านะว่าง่ายๆแล้วก็ได้ของคอย
โดย
โดย
นี่เป็นเอื้อย
ก็มีแต่ลูกพี่ลูกน้องกันเนาะ
โดย
ลูกเอื้อยลูกน้องกันว่าง่ายๆ
พ่อแม่ตายปะกับเขาแล้วได้เบิ่งได้แยงได้ยืนข้าวน้ำยามบ่มีหั้นนะ
อื ม โดย โอ้ยามน้องจอยบ่มีเพิ่นก็เลยแบ่งได้ยืนอยู่เนาะ
แม่น
แล้วเขาก็อยากไปเบิ่งที่ดินเนาะสาวจ้อยก็สิพาไปได้บ่
อืม โดย ก็ทั้งเจ้าของเพิ่นนำเนาะไปชี้แจง
แม่น
ไปซี้ไปเบิ่ง
ให้เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอื้อยไป
เจ้าของเพิ่นแหละพาไป
ค่านั้นค่านี้เนาะ
ใดกว้างทำใด
โดยว่ากว้างส่ำใดเนาะ
ให้น้องพาไปน้องก็บ่จักว่า
ที่ดินได้เนาะเอื้อยเนาะ
ทำใดก็ให้เพิ่นเบิ่ง
แต่ไสแต่ไสหั้นนะ
โดยไปพาเจ้าของเพิ่นไปนำ
ให้เจ้าของเพิ่นพาไปเนาะ
โดย อันนี้ก็คือผู้ที่จะขายที่ดินให้น้องจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าเอื้อยน้องเพิ่นเองเนาะก็คือลูกพี่ลูกน้องเนาะก็ญาติห่างๆกันว่าซั่นซะเนาะ
แต่เบิ่งแยงกันเนาะ
แม่นเบิ่งแยงกันเพิ่นก็บ่ได้ปะละปล่อยกันไปเนาะ
เพิ่นก็เบิ่งอยู่
ภาษีกันเนาะ
โดยโอ้เป็นป่าเนาะโอ้โดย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 โอ
มันสิเป็นเขต้ค่าใดค่าใดแน่นี่
โดยโดย
ได้หนึ่งเนาะ
โดยโดยโดยโอ้โดยโดยโดย
แล้วเถิกมานี่ฮะ
ยังสิย่อเฮือนลูกชายให้
เถิกแจห้องน้ำคอยนี่
โอ
มาจากนี่
้ โดยโดยโดยโอ้แต่ต้นมะงิ้วนี่บ่
โอ้ยนี่ ต้นนี้ไปใส่แจห้องน้ำคอยนี่ทางนั้นก็เป็นของน้าสาวแล้วก็น้องคนนี้ก็สิย้อ
โอ้ โดยโดยมันก็ ถือว่ายาวได้เม็ดคือกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยจากต้นมะงิ้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็พูนแล้วพ่อแม่พี่น้องไปใส่เจห้องน้ำเนาะอันนี้ก็ความยาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอันนี้คุ้งนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ครึ่งก็ครึ่งคุ้งหัวพ่อแม่พี่น้องอันนี้ทางทงหน้าเข้มทงนี่ก็สิหัวเป็นเดนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นเดนพ่อแม่พี่น้องอะไรถ่ายทำแต่มันก็ยังมืดๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ายังบ่ทันได้อันทางเนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องปานใดพ่อแม่พี่น้องพอดูคร่าวๆเนาะ
เก้าเสาแล้วก็ได้แล้วเราก็
โดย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 
ตอนนี้มันก็ประมาณใหญ่เติบกว้างเติบ
แม่นแม่นแม่นก็พอได้อยู่เนาะ
ที่ก็เงินเก่าเราเองนั่นแหละ
แม่นสถานที่ก็ติดกับเพื่อนมูลเพื่อนมั่งแต่บ่แม่นเฮือนเนาะมีแต่เฮือนอันนี้โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะเดินเนาะ
ก็โอเคเนาะ
โดย
ก็ได้อยู่
ตอนนี้เขาก็สิทางไปแล้วมันก็สิแป้นเองมันนั่นแหละเนาะ
แม่นป่าขอบป่านี่ก็คือ
ทางออกหัว
ไอ้ หัวนี่เป็นแดนเนาะเอ้ยเนาะ
หัวนี่เป็นแดนกับนาเขา
โอ้หัวเป็นแดนกับหน้าเขาเนาะ
โดย
โดยโดยไอ้ทางยะมาทางนี้ก็คือเทียมนี่เนาะ
แม่ตกมองนี่แล้ว
โอ้โดยโดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตกมองนี่แล้วก็มองหันกับที่จงให้คนจอง
โอ้จงทางเนาะ
เอาเป็นทาง
โดยความก็โอเคอยู่เนาะความกว้างกันเนาะ
แล้วก็ แม่ โดย
ก็สิมันประมาณพอดมอยู่ห้องน้ำกับเฮือนเนาะ
เฮือนนี่ประมาณ9 เสานี่แหละ
โดยเฮือนประมาณ9 เสาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็เห็ดห้องน้ำแน่
ห้องน้ำทั้งหลังอันนี้จากหันเฮือนมาในจักแมตได้เนาะประมาณเนาะห่างกันจักแมตได้
ยังบ่ทันได้แทก
ยังบ่ได้แทก
ยังบ่ได้เทกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
แทก
อันนี้ก็คร่าวๆให้ทาง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนเนาะ
โดย
คร่าวๆให้เบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าอันนี้ฮู้ราคาแน่เนาะก็คือ 50,000 โดย
พอประมาณลมเฮือนนี่แหละก็ได้อยู่
แม่นแต่กะลมอยู่เฮือนเนาะ
แม่
เพราะว่าเป็นป่านี่ก็ทางออกเนาะ
ทางออกเนี่ยมันก็พูนหัวเขาก็ยังอยู่พูน
แม่นอยู่หัวก็ยังไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่หลายปานใดดอก
โดยถ้าถมก็ถมบ่หลายพ่อแม่พี่น้องประมาณ
ผมมาแล้วขัน
โดยคือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่อยากอยู่ใกล้พี่น้อง
ถ้าจะว่าสิไปซื้อทางนอกมันก็แพงเนาะ
เอาสิไปพุ่นมันก็เป็นดินนั่นแคมทางกันยังเจ้าซื้อบ่ได้แล้วมันแพง
แม่น โดย ก็ไล่ถ่ายทำให้ทาง FC ของเฮาเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จำนี่หมูสิขายเขาบ่ 50,000 เขาบ่ขายเลยเนี่ย
ก็
เมื่อนะ
ความยาวเพิ่นก็สิประมาณ
ต้องระดับแสนแล้วหมูจึงสิขาย
10น่าจะเกิน15น่าจะฮอด15เมตรจากหัวมาเนาะ
แม่ได้อยู่ลูก
โดย15เมตรจากไปหาเฮือน
จากนี่มา
ห่างจากเฮือนมาหาหัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณ15 เมตรความยาวเนาะ
มาหาหัวนะ ได้อยู่15 เมตร 15 เมตรมณฑลเนาะ
โดยประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้แหละ
ก็พอดีดมเฮือนเนาะ
โดย
พอดีดมเฮือนดมห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้
เพราะว่าใช้ได้เนาะเฮ็ดได้
ใช้ได้
ถ้าเฮาสิไปซื้อข้างนอกที่บ่อนสะดวกมันก็สิแพงกว่านี้เนาะ
แพงแหละ
แม่นอยู่ โดย
จังว่าน้องก็ว่าอยากไปซื้อข้างนอกมันก็สิซื้อบ่ได้ ต้องขอน้ำเอื้อน้ำน้องเขากับพี่เห็นเอื้อน้องเฮ็ดแล้วสลูกเนาะเอื้อน้องเอ้ย
โดย ก็ว่าพอน้องพอหน้าก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็คือห่าง จากหัวมาหา กันน่าสิ15เมตร มณฑลพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ความกว้างกันน่าสิ15หอมกะ ยาวกะ15พ่อแม่พี่น้องเลยรวมกะ15เมตรมณฑลเนาะว่าซั่นซะเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเป็นเดี่ยมสี่เหลี่ยมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะคงสิไล่แน่เนาะทาง ที่ดินของน้องจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือ น้องเพิ่นก็ มักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะดินแห่งนี้เนาะ โดย เป็นได้น้องจอยถึกใจอยู่บ่ โอ้
อยู่บ่มีและใกล้
โดยก็คือ หม่องนี่ก็คือสิเหมาะอยู่เนาะน้องจอยเนาะ
แม่น มันก็บ่ไกลก็บ่เป็นตาย้านปานใดนะเฮือนเอื้อยน้องเพิ่นก็อยู่ข้างใน
โอ้ยบ่ได้ทำว่าเฮา
โอ
ถ้าเฮาทาง้ออกมันก็สิแปลนมันก็พออยู่
ทำความสะอาดแล้วมันก็
โดย
ได้
สิดูดีขึ้นได้บัดนี้เอาดิน
แม่น
ย่านก็ใกล้เพื่อนพี่เพื่อนน้องนำ
มาถมใช่ไหมล่ะวะ
โดย
เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
จากขึ้นพี่ขึ้นน้องใกล้ๆกันพ่อพี่น้องเลย
ไปอยู่ไกลก็ สองคนกับลูกก็บ่อยากอยู่ไกลปานใดเนาะแบบเป็นหยังมาก็ยังสิอุ้มลูกแล่นมาหาเอื้อยหาน้องก็ยากอีก
แม่นอยู่แม่น อันนี้ก็อาศัยพี่ชายน้องนำเนาะ
แม่น แม่นคันอยู่ใกล้เพิ่นก็จะได้ต่อเอาไผเพิ่นมาใช้นำแบบนี้นะ
โอ
โอ้ก็แม่น้เนาะเรื่องไผอีก
โดย
คิดอยู่ตัวนี้อีก
เนาะ
แม่น
นะแบบจะสิเอาเงินเข้าไผก็บ่มีเงินบ่มีหั้นนะ ไผมีแต่บ่มีเงินหั้นนะ
โดย
เวลาสร้างเฮือนเราก็จะได้อาศัยไผน้ำพี่น้ำน้องเนาะเพราะว่า
แม่น
การสร้างเฮือนก็ต้องใช้ได้ใช้ผ้าเหมือนกันเนาะ
แม่น
แม่
พี่น้องเนาะ
โดย
ไฟเฮาก็ใช้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ไกลหมู่ก็บ่ได้อีก
อืม แม่นอยู่น้ำดงน้ำไหลก็ยังบ่มีบ่น้องจอย
บ่มีน้ำบ่มีห้องนอกห้องน้ำก็บ่มี
ยังบ่มีแหละใช้ไอ้ใช้น้ำเอ้ยน้อง
ใส่ก็มันบ่มี
ขอ
โดย
เนาะ
ใช้น้ำ
ใช้น้ำ
โดยโดยโดย
เอื้อยนี่แหละน้ำในสาว
นี่เฮือนนี่เฮือนป้าเฮือนน้าสาวไปสิแหละ
โอ้น้ำลายสาวเนาะ
เอื้อย
แม่น
โอ้โดยโดย
เฮ็ดได้ใช้น้ำกันได้แล้วเพิ่นเนี่ยเขายังบ่มี
เพิ่นก็ให้ใช้เฮาบ่มีเนาะ แม่น
ถ้าอยู่ใกล้ไอ้น้องก็เฮ็ดหยังก็สะดวกขึ้นหน่อยนึงเนาะ
ซ้ำ
แม่น
โดย
ถ้าอยู่ไกลมันก็สีลำบากหน่อยนึงเวลาเขา
อยู่ไกลกะ
ลำบาก
สร้างเฮือนเนาะเพียงพ่อแม่พี่น้อง
มีหยังก็ยังบ่มีเนาะไฟฟ้าก็บ่มีน้ำไหลก็ยังบ่มี
หากคือว่าได้คำไปซื้อบนอื่นคำบ่พี่น้องบ่แบ่งขายให้ไปซื้อบนอื่นน่ะแพงเนาะ
แพง
ก็
แพงบ่ได้
โดย
อยู่ประมาณแสนแสนปลายพุ่นแหละอันนี้นะ
แล้ว
โอ้ได้รับนั่นเลยแหละเนาะ
แล้ว
โดย
แม่นของมัน
พ่อพี่น้อง
แสนกว่า
แพงทุกอย่างนะ
พ่อแม่พี่น้องเนาะก็พ่อแบบบ้าน
แม่น
ซอยกันได้ก็ซอยไปเนาะ
เออพอได้ซอยกันได้ก็ซอยไปเฮ็ดได้จ้ะ
โดย
น้องนุ่งเขา
โดย
ก็ดีใจนำทั้งน้องจอยพุ่นเนาะน้องจอยเนาะ
บ่มี
แม่น
เป็นจังไดน้องจอยความรู้สึกจิตใจ
ก็ดีใจ
ดีใจ
<laughs> ดีใจเนาะ
แม่
ดีใจจนเว้าบ่ออกพู้นแหล้ว ตื้นตันหลายนะ
<laughs>
โดย
โดยทางทีมงานเราก็สิได้
โดย
บอกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
โดยก็จะ
โดย
ทาง
ได้ให้เพิ่นทายทำให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่า
แม่นถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งก่อนให้พี่น้องเอ้ย
ราคาสำนีดินกับพ่อปลูกไร่เนาะ
ราคาซำนี้เนาะ
โดย
โดย
กับพ่อกวงเติบอยู่กับถือว่าโอเคกว่าบัวานนี่เนาะ
แม่น แม่นแต่มื้อวานนี่น่ะบ่ไหวเนาะมื้อวานเนาะ
บัวานนี่บ่ได้เลย
ว่านี่บ่ได้
โดย
มื้อวานนี่แคบให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าในเป็นป่านี่มันก็ยังกว้างเนาะ
ว่านี่นะ
แม่นมาสิ
ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆ
ก็
ทำความสะอาดแล้วมันก็สิ
เฮาก็ได้ทำความสะอาดออกเนาะ
โดย
ดูดีแหละบัดนี้
ก็15เมตรเนี่ยก็ถือว่าบ่หอมเนาะ15เมตรมณฑลเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีของมาเซอร์ไพรส์น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นี่เฮาก็เบิ่งดินได้เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
โดย
แม่น
แต่เฮาก็สิมีของขวัญรางวัลมีนิดๆหน่อยๆเนาะจาก
แม่น ของมาเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องทางน้องจอยเนาะ
โดยจาก หลวงพี่จากฝั่งไทยเนาะ
โดยจาก
ผู้ใหญ่ใจดี
เพิ่น
ร้อยเอ็ด
จากฝั่งไทย
ร้อยเอ็ดเนาะหลวงพี่ร้อยเอ็ดเพิ่นเอาเงินมาให้
โดยจาก โดย
มอบให้น้องจอยกับ ทีมงานเนาะก็ได้ซื้อนมมาให้เนาะก็เดือจากซื้อนมก็ได้มีเงินมามอบให้นะ
โดยเรือจากที่นุ่ม โดย ก็ยังบ่มีซ้ำนี่พ่อพี่น้องเนาะก็ยังมีเงินก่อนเนาะ
ยังมีอีกยังมีอีกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ดีเนาะ
โดย การ
เป็นเงินหลวงพี่จากพังไทยเนาะเพิ่นก็ได้ให้สาวจอยเนาะ
โดยจากร้อยเอ็ดพ่อพี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็อยาก
โดยกับ เหลือจากซื้อนมเนาะก็เหลือเงินอยู่ประมาณ
แม่น
1,000 บาทกับ500เนาะจ้ะ
โดย
1,500
1,500 บาทพี่น้องเลย
1,500
1,500 บาท
แล้วก็มันเป็นเงินกีบเขาแตกมาให้เพิ่นก็เป็น300,000กีบเนาะ
โดย โดย
กับ300,000กีบกับ1,000 บาทเนาะ
กับ 1,000 บาทเนาะ
โดย อันนี้เราก็ได้มอบหมายให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทาง
ที่เดือ
โดย
เขาก็ได้เป็นสะพานบุญเป็นเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะกา
ทีมงาน โดย โดย
ให้สาวจอยถึงมือสาวจอยแล้วเนาะก็นมให้ลูกเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยก็ แม่น
โดย
ก็ได้มามอบเงินให้สาวจอยเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นแล้ว
โดย โดย
โดย
ก็น้องจอยก็อวยพรให้เพิ่นแหน่เด้
กะ อวยพรให้เพิ่นแน่
อ
ขอบ
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาช่วยเหลือลูกเหลือหลานแบบคนทุกข์คนยากนะ ก็ขออวยพรให้เพิ่นน่ะอยู่ดีมีชัย อย่าได้เจ็บได้ไข้ ไปไสก็ให้รอดปลอดภัย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อหลวงพี่เอ้ย
โดย
เป็นไผก็อย่าที่ว่าเพิ่นตนนะนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะ
โดย โดย
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ แบบนี้
โดย
ที่ซอยลูกซอยหลานนะเด้อ
โดย อ่ะ
ที่เพิ่นคิดอึตนนะนะ ลูกแบบกำพร้ากำพร้อย บ่มีพ่อบ่มีแม่ซี้นะ
โดย โดย
ขอบคุณขอบเพิ่นหลายๆ จนเว้าบ่ออก บ่ได้ ดีใจแฮงแบบ โดย ตื้นตันแฮงอะนะ
โดย น้องจอยเพิ่นก็ตื้นตันแฮง
บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้เนาะ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีมื้อนี้ โดย มีคนมาโดนสงสารนะนะ เว้าจังซี่ซะ
แม่น
แบบก็ดีใจแฮงอะนะ เว้าบ่ออกว่าซี่ซะ
ก็ยังดีที่นี่ยังมีคนฮักแพงอยู่เนาะ
แม่น ก็ยังมีคนแบบเมตตาเฮาอยู่แบบซี้นะ
โดย
ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปเนาะ ก็ให้สู้ต่อไปเนาะ เฮากับพวกเฮากับพวกทีมงานเฮาก็เนาะ
โดย ก็มาหาน้องจอยอยู่เรื่อยๆ เนาะ
โดย ต่อไป ก็ได้มาเรื่อยๆ แหละ
โดย
ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ไปไสก็
โดย
ให้มีแต่คนนับถือบูชาเพิ่น เพิ่น
โดย
เจริญรุ่งเรือง
โดย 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 อ่ะ จังได๋น้องเจ้าแน่ น้องวาด น้องพลอย
ก็ค่ำมืดหลายเติบเลยเนาะ เฮาก็สิเดินทางเมือก็สิมืดค่ำเนาะ
ทางทีมงานของเฮา
ทีมงานเฮาก็สิได้ล่ำลาน้องจอยกับภาพสวยๆ งามๆ แบบนี้เนาะ แม่น พี่น้องเนาะ
โดย โดย โดย
ก็เดินทางเมือบ้านต่อพวกเฮาก็ได้
แม่น
ก็สิได้ล่ำลาน้องจอย ก็ให้น้องจอยอันนึ่งข้าวได้บ่น้องจอย
นึ่งข้าวไว้แล้ว
โดย
ยังบ่มีของกิน
โดย ยังบ่มีของกินเนาะ
ก็เฮาสิได้ล่ำลากันเนาะทีมงานเนาะ
โดย ไป
ก็สบายดี
สบายดี โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มืดมื้อนี้เนาะ มากันมืดเนาะ ก็โอเค พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าถ่ายทำให้ทาง FC ทางหลวงพี่เฮาเบิ่งแล้วเนาะ ก็ที่ดินที่ดอนก็โอเคอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางน้องจอยเพิ่นก็มักอยู่บ่อนนี้เนาะ เพราะว่าถ้าสิไปเอาบ่อนใดบ่อนหนึ่งมันก็สิแพง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีป่าติดนอกขอบทุ่งนาก็บ่เป็นหยัง น้องจอยว่าขอให้ทางที่ดินบ่แพงเนาะ ก็ถือว่าโอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าไปเอาบ่อนอื่นเนาะ ก็ค่ามูลค่ามันของมันก็สิสูง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยขอนำพี่นำน้องเพิ่นเนาะ พี่น้องเพิ่นก็ได้ยอม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แบ่งปันให้กับพี่น้องญาติห่างๆ กัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าน้องจอยไปอยู่บ่อนอื่นเนาะ ก็คงสิแล่นวิ่งเต้นมาหาคือเก่าเนาะ เวลาลูกเจ็บเป็นเนาะ เพราะว่าน้องจอยบ่มีไผเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนนี้ก็มืดแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำทาง FC ของเฮาเนาะ มื้อนี้มาค่ำอีหลี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางทีมงานของพ่อน้องโคน่ามาโดยตลอดเนาะ กับพ่อน้องโคน่าก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางหลวงพี่เฮาแล้วเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ได้เงินได้ขนมนมเนยมามอบหมายให้ทางน้องจอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มากันกับทีมงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้คลิปกะบรรยากาศก็อยากมืดๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ โดยก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะ กับทางผู้ใหญ่ใจดีนำเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจ ก็ขอให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ ก็ขอให้หน้าที่การงานเพิ่นรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางหลวงพี่ของเฮากันเนาะ กะคลิปพ่อน้องโคน่าก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อน พ่อแม่พี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าอีกต่อๆ ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี